อย่างที่เคยกล่าวไว้แล้วคือตัว A นะครับ Short A sound ตัว A เนี่ยจะต้องเสียงยาวแต่ข้อนี้เข้าใจหรือไม่นักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจ เราทดสอบได้จากตัวเองดูได้จากตรงนี้ว่ามีความ bag นะครับคำว่า bag เวลาสะกดนะครับก็เป็น bag b a g bag กระเป๋านะครับ bag fan f a n fan rat l a t rat map m a p map Hello everyone สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนและผู้ที่มีใจรักในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครู Teacher Duck คนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชา ภาษาอังกฤษนะครับ ในเรื่องของ phonics phonics ในวันนี้นะครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 2 วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของ สระตัว A เสียงสั้น นั่นเองนะครับ สระตัว A นะครับ มีทั้งเสียงสั้นเสียงยาวนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเสียงสั้นกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณครูจะขอทบทวนเสียง ที่เป็นตัวสีดำข้างบนนะครับ จะเป็นเสียงพยัญชนะนะครับ พยัญชนะต้น แล้วก็ตัวสีแดงจะเป็น สระนะครับ ก็คือสระตัว A เสียงสั้น เจอสระตัว A เสียงสั้นที่ไหนออกเสียงแอะที่นั่นนะครับ ต่อไปสีเขียวจะเป็น Final Sound หรือว่าตัวสะกด นั่นเองนะครับ วิธีการอ่านออกเสียงสะกดคำแบบ phonics อีกวิธีอีกประโยชน์หนึ่งนะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยให้นักเรียนออกเสียงภาษาอังกฤษอย่างชัดเจนนะครับ อย่างชัดเจนและรู้สึกว่าเป็นสายฝอมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ นักเรียนมาตั้งใจเรียนกันดีกว่าเนาะ B is for ball B B B ball นะครับ C is for cat cat D is for dog D D D dog J is for juice J J J juice P is for pig P P P pig F is for fish F F F fish R L L L ring R is for ring L L L ring ring แปลว่าแหวนนั่นเองนะครับ M is for monkey M M M monkey Y is for yellow Y Y Y yellow นั่นเองนะครับ R W นะครับ W ไม่ใช่ W V is for van V V V van นะครับตัว A นะครับ A is for apple A A A apple มาดู แถวสุดท้ายนะครับ แถวสุดท้ายเป็นแถวสีเขียวนะครับ G is for gorilla G G G gorilla T is for train T T T train D is for dog D D D dog M is for monkey M M M monkey N is for no N N N no P is for pig P P P pig พร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องการอ่านออกเสียงแบบโฟนิก ก็คือสระตัว A เสียงสั้นนั่นเองนะครับ คุณครูจะสอนด้วยวิธีการอ่านออกเสียงแบบโฟนิกนะครับ อ่านคำนะครับ และด้วยเทคนิควิธีการสอน แบบ 4 ขั้น ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูที่สนใจนะครับ ที่สนใจวิธีการสอนแบบนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง น่าสนใจมากๆ รับรองเลยนะครับว่า วิธีการสอนแบบนี้อยู่หมัดแน่นอน นักเรียนอ่านออกแน่นอน และมีพื้นฐานที่ดีแน่นอน พื้นฐานที่ดีที่หนึ่งก็คือสามารถอ่านออกเสียงได้ นะครับ และก็มี สามารถ อ่านออกเสียงได้ชัดเจน อ่านออกเสียงภาษาอังกฤษสำเนียงอย่างชัดเจนแน่นอน อันนี้คือ ประโยชน์อย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างประโยชน์อย่างที่สองคือเพิ่มอีกนะครับ เป็นของแถมเลยนะครับ นักเรียนมีความรู้เรื่องคำศัพท์ ความหมายของคำศัพท์ อ่านคำยังไม่พอ สามารถเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์ได้ด้วย อย่างเช่น คุณครูสอนในเรื่องของ bag bag กระเป๋า นักเรียนก็จะได้คำศัพท์ในเรื่องของ ความหมายของคำศัพท์ไปด้วย อันนี้ดีมากๆเลยนะครับเรามาดูว่าวิธีการอ่านออกเสียงแบบ 4 ขั้นนะครับ แบบโฟนิก เรียนรู้แบบ 4 ขั้นมีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 1 นั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ แจกแจงรูปให้ถูกจำ อย่างเช่น แจกแจงรูปให้ถูกจำยังไง ดู อย่างเช่นคำว่า bag กระเป๋าเมื่อกี้ที่ teacher สอนไปนะครับคำว่า bag ก็ประกอบด้วย B A G bag คุณครูก็จะแจกแจงนะครับ ก็คือ B ออกเสียง b A ออกเสียง a G ออกเสียง g เท่ากับ B A G นะครับ ก็คือสะกดว่า b a g bag นี่คือการแจกลูกให้ถูกจำนะครับ แจกแจงลูกให้ถูกจำ ให้นักเรียนสามารถจำได้ว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง มีหน่วยเสียงอะไรบ้าง อันนี้คือ ดีงามนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่ 2 มาขั้นตอนที่2นะครับ คือขั้นตอน อ่านคำย้ำวิถี เมื่อกี้แจกแจงลูกให้ถูกจำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาอ่านเอาสมมติว่ากำหนดให้ 10 คำ ทีนี้อ่านคุณครูพาแจกรูปไปแล้ว 10 คำ ทีนี้เอามาให้นักเรียนอ่าน สมมติว่าสอนที่กระดานหรือว่าสอนด้วยตนเอง เขียน list ขึ้นมานะครับ ก็ 10 คำ ตรงนี้เลยนะครับ 10 คำ เริ่มตั้งแต่อย่างเช่นคำว่า bag คำว่า bag คำว่า cat คำว่า man คำว่า dad คำว่า yak จนถึงคำสุดท้าย นี่เป็นการอ่านคำย้ำวิธีให้นักเรียนมีความแม่นยำอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปขั้นตอนที่3เป็นขั้นตอนก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนทั้ง3ก็คือขั้นตอนของการเขียนคำย้ำวิถีนะครับคัดคำย้ำวิถี ก็คือให้นักเรียนคัดคำคุณครูจะมีแบบฝึกให้นักเรียนคัดคำที่แจกรูปด้วยนะครับ แจกลูกสะกดคำด้วยอย่างเช่นคำว่า bag ก็ bag ก็เท่ากับ bag bag นั่นเองนะครับ ก็ b a g bag คัดเข้าไปแล้วเขาก็คัดให้เขาแม่นยำนะครับจนถึง 10 คำ อันนี้เป็นการคัด เป็นการทำให้เขา คุ้นเคยแล้วก็ค่อยๆซึมซับนะครับ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่ 4สำคัญมากๆว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ก็คือเป็นการ ถ้าเป็นในการสอนในห้องเรียนครูจะให้เป็นการเขียนตามคำบอกนะครับ ว่านักเรียนสามารถฟังได้ไหม ฟังได้ไหมฟังแล้วออกเสียง สมมติว่าคำว่า bag เขาอ่านจะฟังเป็น bat ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆในการที่จะไปทดสอบนักเรียนว่า นักเรียนเข้าใจหรือว่าเข้าใจถึงเสียงนั้นจริงๆหรือไม่นะครับ ว่าฟังถูกจริงๆหรือไม่ แต่ในการสอนออนไลน์แบบนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้นะครับ แบบฝึกหัดนี้ช่วยให้นักเรียน มีความแม่นยำเช่นเดียวกันนะครับแบบฝึกหัดนี้ง่าย ๆนะครับ ก็คือ อย่างเช่นตัวอย่างก็เป็นรูปกระเป๋า แล้วก็เริ่มเขียนว่ากระเป๋าครับคือ bag นั่นเอง ให้นักเรียนเติมในช่องว่างว่า bag มีตัวอะไรบ้าง มีตัว B ตัว A ตัว G แล้วก็เท่ากับ bag ส่วนการเขียน ภาษาไทยก็จะเป็น B ก็ b A A G เกิดแล้วเท่ากับ bag นักเรียนก็จะได้ฝึกตรงนี้เป็น b a g bag เป็นการทบทวนไปในตัวอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับ วิธีการสอนแบบ 4 ขั้นในการเรียนการสอนแบบ phonics นะครับ ก็คือขั้นตอนที่ 1 แจกแจงรูปให้ถูกจำขั้นตอนที่ 2 อ่านคำย้ำวิถี ขั้นตอนที่ 3 คัดคำซ้ำอีกที แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 ก็คือทดสอบทุกชั่วโมงที่ มีการเรียนการสอนนะครับ ว่าเด็กเข้าใจไหมนี่สำคัญมากๆนะครับ เป็นกระบวนการเราไม่ได้สอนมั่วๆนะครับ เราสอนอย่างมีขั้นตอนและ step อย่างชัดเจน เกิดกับผู้เรียนอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจฟัง วันนี้เข้าสู่เนื้อหาวิธีการสอนแบบ Short A Sound หรือว่าสระตัว A เสียงสั้น มีทั้งหมด 10 คำในวันนี้ที่ teacher นำมาฝากนะครับ มีคำอะไรบ้างนะครับ เรามาดูในเรื่องของ Short A Sound นะครับอย่างที่เคยกล่าวไว้แล้วคือตัว A นะครับ Short A Sound ตัว A เนี่ยมีทั้งเสียงสั้นเสียงยาวแต่วันนี้ครูเลือกเสียงสอนเสียงสั้นนั่นเองลิ้นพันกันนะครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นด้วยคำที่1เลยนะครับ เริ่มต้นที่คำที่1คำว่า bag นะครับคำว่า bag เวลาสะกดนะครับก็เป็น bag b a g bag กระเป๋านะครับ bag b a g bag กระเป๋า teacher จะสอน2รอบนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับครูเคยลืมบอกไปนะครับ ตัวถ้าเป็นครูบอกไปแล้วที่ต้นคลิปเนาะบอกอีกก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าเป็นพยัญชนะต้นจะสีดำสระจะเป็นสีแดงนะครับ ส่วน เสียงท้ายหรือว่าเสียงตัวสะกดจะเป็น สีเขียวนั่นเองนะครับคำที่2นะครับคำว่า cat cat เห็นไหมนะครับ นักเรียนจะมีสำเนียงในตัวนี้นะครับ ออกเสียงเสียงท้ายอย่างชัดเจน มีพื้นฐานที่ดีแน่นอนนะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยนะครับ cat k a t cat cat t k a t cat แมวนะครับ คำต่อไปคำว่า dad d a d dad dad d a d dad พ่อนั่นเองนะครับคำต่อไป นะครับคำว่า jam jam j a m jam jam j a m jam jam แปลว่าแยมผลไม้ได้คำศัพท์ด้วยนะครับ ต่อไปคำต่อไปคำว่า pan pan p a n pan คำว่าเนจะไม่ออกเสียงชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เป็น p a n pan นะครับ p a n pan นะครับ เป็น กระทะนั่นเองหมายถึงกระทะ ต่อไปคำต่อไปคำว่า fan f a n fan fan f a n fan fan แปลว่าพัดลม ต่อไปคำว่า rat rat l a t rat rat r a t rat l นะครับ l เอา ลิ้นดันเพดาน l a t rat แปลว่าหนูนะครับ ต่อไป map m a p map map m a p map map แปลว่า แผนที่ ต่อไปคำต่อไปคำว่า yak yak y a k yak yak y a k yak แปลว่าควายป่านั่นเองนะครับคำสุดท้ายนะครับครูเคยสอนไปแล้วเมื่อคลิปก่อนๆนะครับคำว่าตัว v นะครับจะออกเสียง เป็นวอแหวนแล้วก็ เหมือนควบกล้ำกับฟอฝานะครับ อย่างเช่นนะครับคำว่า van van นะครับ v a n van van v a n van นะครับ van แปลว่ารถ ตู้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราเรียนไปแล้วคำศัพท์ทั้งหมด 10 คำนั่นเองนะครับ คุณครูนะครับก็จะมาทบทวนนะครับ เป็นการอ่านคำย้ำวิถีนะครับ ขั้นตอนที่2เนาะ ก็จะเป็นการอ่านคำย้ำวิถีนะครับ bag b a g bag นะครับ cat k a t cat Dad d a d dad นะครับ jam j a m jam pan p a m pan fan f a n fan rat l a t rat map m a p map yak y a k yak คำสุดท้ายนะครับ van van v a n van นะครับ โอเคนะครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านคำย้ำวิธีต่อไปจะเป็นการ ขั้นตอนที่3นะครับเป็นการคัดคำนะครับ คนไหนที่สนใจนะครับ inbox คุณครูได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 เป็นการทดสอบทุกชั่วโมงขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากที่สุด เพราะว่าเป็นการ ทดสอบว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่ นักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจ เราทดสอบได้จากตรงนี้ดูได้จากตรงนี้ว่ามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดมีความ หูดีไหมหรือว่าหู อาจจะฟังไม่ค่อยชัดนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจเสียงนี้เพราะเสียงทีกับเสียงเกิดเสียงคล้ายกันจังเลยเกิด เกิด เพราะฉะนั้นต้องเป็นการทดสอบเขาแต่ถ้าในการเรียนแบบใน ด้วยตนเองนะครับ เรียนแบบตัวต่อตัวจะเป็นการเขียนตามคำบอก เพราะว่าจะเป็นการส่งเสียงแบบชัดเจน หรือว่าเรียนออนไลน์แบบ เรียนแบบ
เขาเรียกว่าออนไลน์แบบเห็นหน้ากันเนาะเรียนแบบเห็นหน้ากันผ่านวิดีโอคอลก็สามารถเรียน
การผ่านวิดีโอคอลก็สามารถเรียนแบบ face to face ได้นะครับ ก็จะเป็นการบอกว่าสมมติว่าครูบอกว่า fan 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 นักเรียนก็เขียน F A N แต่คนไหนที่ ฟังไม่ดีอาจจะ เขียนเป็น van ได้ยินเป็น van จะเขียน V A N หรือ V A N ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนได้ตรงนี้นะครับ สำคัญมากๆในการเรียนภาษาอังกฤษ นักเรียนจะได้ตรงนี้ ได้การ อ่านออกเสียงที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ได้ตรงนี้อ่านออกเสียงชัดเจน แถมยังได้คำศัพท์ด้วยคำศัพท์ที่ให้ 10 ชุดคำศัพท์เหมาะสำหรับการเรียนรู้นะครับ เหมาะพอดีสำหรับการเรียนรู้ ถ้าเกินไปนี้นักเรียนอาจจะยากในการจดจำนะครับ คุณครูขอฝากไว้ด้วยสำหรับวิธีการอ่านออกเสียงสะกดคำแบบโฟนิกพร้อมกับเทคนิควิธีการเรียนการสอนแบบ 4 ขั้น ใครยังฟังไม่ทันกลับไป กรอวิดีโอคลิปนะครับ ย้อนวิดีโอคลิปคุณครูจนกว่าจะเข้าใจ จนกว่าจะอ่านออกเสียงชัดเจน จนกว่าฟังชัดเจน ฟังพูดอ่านเขียนได้หมดเลย ฟังพูดอ่านเขียนได้ทั้ง 4 ทักษะ ดีงามมากๆครูไม่ได้อวยนะครับ ดีจริงๆครูใช้ที่โรงเรียนก็สุดยอดนะครับ เด็กๆมีความสนใจ ไม่ยากเหมือนแต่ก่อนเนาะ ถ้าคำไหนที่เขาอ่านรู้สึกว่ามันยากเขาก็จะไม่อยากอ่าน เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีที่เหมาะสมกับเด็กนักเรียนของเรา นั่นเองสำหรับวันนี้นะครับครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคนที่สนใจนะครับ คลิปของ teacher ก็ สามารถ search เข้าไปใน Facebook นะครับครูภาษาอังกฤษชุมชนแห่งการเรียนรู้-PLC หรือว่าในช่อง YouTube นะครับครู Duck นะครับ ครู Duck สอนเป็นภาษาไทยนะครับส่วนอิงนะครับ ENG ตัวใหญ่ครู Duck สอนอิงในภาษาในช่อง YouTube นะครับ TikTok ก็เช่นกันนะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษครู Duck สอนอิงเลยนะครับ เป็นเนื้อหาเดียวกันเนาะติดตามคุณครูได้ทุก3ช่องทางเลยนะครับอันนี้นะครับครูขอขอบคุณนะครับ รูปภาพต่างๆที่มาต่างๆนะครับ เครดิตภาพ ทุกเครดิตนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูขอ ลาไปก่อน นะครับขอคนละเป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปถัดๆไปนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับว่าไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับครูอยากให้ทุกคนแสดงความคิดเห็น นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะครับทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ Goodbye.